หนึ่ง สอง
ไอ้บอลชอบแกล้ง เอาเร็ว
อ่ะเตะเตะมา เตะมา
ไอ้บอล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเร็ววิ่งเร็ว
อ่ะ
ส่งไปให้ยายนาดูเร็วๆไปแล้วบอลไปแล้ว
เตะ ไปแล้วไปแล้ว มาเตะบอลกันเลย มาเตะเอ้าไปไปเตะมา
อยู่ในโรงเรียน
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
วิ่งเล่นใหญ่เลย
เตะไหมพ่อ เตะอันหนึ่งเอ้ย เฮ้ยเร็ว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 เตะมาไม่ขึ้นไม่ขึ้นเตะเตะ เตะมา หนึ่งสอง เฮ้ยเอ้ย อ่ะเตะมาเร็ว
ไปเร็วไปเตะมาเร็วๆไม่ต้องกลัวเร็ว
ไปเตะมา เขาจะมาปิดโรงเรียนแล้วเหรอ
โรงเรียนเขาไม่ปิดมั้ง
ปิดสิ
เหรอ เตะ
ก็เอ้
เออ
ย